ยังเอาไปอ่านข่าวอ่ะ
<laughs>
ที่ตอนแรกยุทธพี่ไก่พาสิทธิ์
อืม
<laughs> ทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนะเราไปทำ
อืม
เราไปถ่ายงานแต่ว่า
ไปหางาน
เราก็ต้องทำให้มันแบบแบบ feeling คือทุกคนเห็นแล้วคือจุดประสงค์ก็คือแบบใช่แบบที่ทุกคนเข้าใจเลยคือเขาต้องการให้ทุกคนน่ะ
อืม ใช่ ต้องการแบบนั้นอ่ะ
เข้าใจว่านั่นแหละคืองานแต่งจริงๆมันสวยมากมันสวยจนทุกคนคิดว่านั่นคืองานแต่งของจริงอ่ะเข้าใจเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฝ่ายยังแบบอันนี้เลย
เออมันคอนเซ็ปต์งาน
ถูกต้อง คอนเซปต์งานเลยแหละ
เข้าใจไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปก่อน
ทุกคนอาคะแนนคูณสามค่ะส่งของขวัญเร็ว
อ่ะเตรียมเลยครับทุกคนมาเริ่มเลย
ทุกคนของขวัญคะแนนคูณสามเออที่พี่เต้าทูสวยสวยมาก
<laughs>
ทุกคนคะแนนคูณสามค่ะ
โอเค อ่ะทุกคนส่งของขวัญมาเลยครับ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นเร็วคะแนนคูณสามเร็ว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 
อืม
อย่าให้แพ้ผู้ชายเร็ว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 
ตลกอ่ะแล้วคนไปบอกว่าเธออ่ะท้องจริงขอไปอ่านเม้นต์อ่ะตลกมากมีแต่ละคนนะเขาจริงจังมากเลยนะบอกว่าท้องจริงค่ะเห็นบอกว่า ไอ้ท้องเลยรีบแต่งเลยไม่มีคน
มันปั่นนะสิ
<laughs> หัวอะอยากหัวน่ะ ตลกเลย
ทุกคนมาแล้วคะแนนคูณสามอุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะทุกคนมาเลยครับ
ห้าสิบวิห้าสิบวิ กินข้าวยังเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห อยู่บ้านอยู่บ้านที่เมืองครับ
เออกินข้าวยัง
ยังนี่พอจะไปงานงิ้วอยู่
งานเลี้ยงอะไรกัน
งานงิ้วที่บุรีรัมย์ไงครับ
อ๋องานงิ้ว
ใช่ไปเดินไปเดิน ไปแสดง พูดเล่นพูดเล่น
พ่อแม่รู้นะว่าพาสาวไปแอวอ่ะ
เออเออแม่แม่บอกอย่าให้รู้นะพาสาวไปเที่ยวนะแม่บอกแม่
โอ้ยไม่มีหรอกแม่ใครจะกล้าล่ะ
เออ
ฟอร์ดฟอร์ดไม่ใช่พี่แพรรี่นะ
ใครจะกล้าอีกแล้วใครจะกล้าอีกแล้วใครจะกล้า
ฟอร์ดไม่ใช่พี่แพรรี่นะแม่แบบ พูดได้ไหมเหรอ <laughs> เออ
ทุกคนสิบวิเลยอ่ะ
อู้ทำไมเขาได้ของขวัญเยอะจังอะ ทำไมเขาได้ของขวัญเยอะจัง
สามวิ
อู้เขาส่งให้พี่แพรรี่เยอะเนาะ โอ้
มันต้องมาโอ๊ตมาอายหรอก
มี มีคนบอกว่าแม่หวงเออแต่ถ้าลูกเขาหวงบ้างก็ดีนะ
มาว่าแม่ฉันเหรอเดี๋ยวหน่อยจะโดนนะ
ไม่ถ้าถ้าลูกเขาหวงเหมือนแม่ก็ดีนะ
ว่าไง ว่าแม่ว่าไง
ใช่ไหมครับแม่
เดี๋ยวแม่จะจัดการ
เออแม่ต้องจัดการนะครับไม่ได้เลยเห็นผู้ชายหล่อๆนี่โอ้ยมองซะแบบตาเกือบทะลักออกมาแล้วอ่ะ
ผู้ชายไหนล่ะ
เฮ้ย
ผู้ชายไหน
โอ้ยหลักฐานมันมี
ฉันอยู่แต่บ้านฉันจะไปเจอผู้ชายที่ไหน
วันไปบางแสนวันนั้นน่ะแม่ตาแทบหลุดออกมาแล้วอ่ะไม่อยากจะพูดเลย
อีฟอร์ดพูดไปเรื่อย ทุกคนฉันถูกใส่ร้ายค่ะผู้ชายใส่ร้าย
ไม่ ไม่ได้ใส่ร้ายครับอันนี้พูดจริงๆใครจะกล้าพูดเล่นเรา
ผู้ชายใส่ร้ายฉัน
สรุปว่า เออนี่ แรงมาก ลูกเกิดมาจะบีนเหมือนแม่ไหมคะ มีคนถาม
วีนเยอะกว่าแม่ค่ะ
มีแน่นอนทุกคน เออไม่แดงนะครับส่งมาอีกครับไม่แดงอย่าไปยอมฝั่งนั้นครับ
แม่แดงสงสารก็เลยย้ายย้ายฝั่งไปแล้ว
ไม่แดงสงสารไงเออ นั่นแหละครับ น่ารักจน ตลกว่านี่นี่กลับไปที่บ้านยังไม่ได้แบบเซลแม่นะเพราะว่าเขาไม่ว่างกัน
กลับไปบ้านยัง
นี่จะกลับพรุ่งนี้แหละครับ กลับพรุ่งนี้
เขาขายข้าวขายอะไรกันไม่ไปช่วยเขา
เอาก็ไปแต่งงานมา
มัวแต่ไปนู่นไปนี่
หมดไปนู่นไปนี่ เอามันหมดแล้วเหรออ๋อเหลือตั้งสองนาที เอามาทุกคนอีกสักรอบมา ก่อนไป เดินตลาด
งานงิ้วมีถึงกี่โมงอ่ะ
มีถึงดึกครับถึงเที่ยงคืนเลย
เขาว่ามีงิ้วเงี้ยเหรองานงิ้วศาลเจ้าเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมีงานงิ้ว กระตุกไหมครับไม่นะครับปกตินะ
เลิศเนาะ
เขามีทุกปีแต่ว่าก็จัดดีอยู่จัดดีกว่า
อะไร
เปล่าไม่มีอะไรหรอกจัดดีครับจัดดีเหมือนกันทั้งสอง จัดดีเหมือนกันทั้งสองที่โอ้ยสองร้อยสามสิบแล้ว
ทุกคนของขวัญชิ้นแรกคะแนนคูณสองค่ะ
สะดุดจังอ้าวจริงเหรอครับ เน็ตเหรอ กระตุกเหรอ เปลี่ยนก่อนอ่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ขอของขวัญหน่อยทุกคนอย่าให้ฉันแพ้ผู้ชายสิดูตั้งพันสี่
อ่ะทุกคนมาของขวัญตอนนี้คูณสามครับมา เออขอบคุณพี่ซีด้วยนะครับ
ของขวัญของขวัญเร็วๆ ขอของขวัญเร็วส่งมา
นี่เห็นปะล่ะน่ารัก เออ น่ารักมากนะครับ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่สักชิ้นหนึ่งทุกคนมาเร็ว มาเร็ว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  ส่ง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 
อ่ะสิงโตตัวหนึ่งมาเลยครับ ให้สายแน่นเธอ
อย่าให้ฉันแพ้นาง โอ้ยยุง ยุงเยอะ
เออมา นี่เห็นปะล่ะของขวัญคูณสองด้วยนะครับตอนนี้
ทุกคนมาแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้านหนึ่ง
ถ้า เห็นเลยรอบนี้ชนะเลยครับ
หนึ่งชิ้นของขวัญหนึ่งชิ้นเร็วๆทุกคน
อืม <laughs> ยังสะดุดอยู่อีกเหรอ
อ้าว มีคนบอกว่าเชียร์ผู้อ่างมึงย้ายช่องไปเลยมึงไม่ต้องมาอยู่ช่องกูเลย
อ่า เออมาครับมาช่องนี้เลย
<laughs>
<laughs>
โอ้ยขอบคุณค่ะอืมเลิศ
เอาคือตาบวม ใครตาบวมไม่ได้ตาบวม นอนเยอะหรือเปล่า พี่แพรรี่หรือเปล่าตาบวม
มีแต่ตาค้ำมาสิ
ใช่นอนดึก
ทุกคนหกสิบวิเร็วคะแนนคูณสอง
ทุกคนครับส่งมาเลยครับตอนนี้ผมขอสักหนึ่งพันครับ หนึ่งพันพอ
เร็วทุกคน แต่งงานแล้วจริงเหรอใช่ค่ะ ทุกคนมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแต่งงานแล้วครับแต่งงานแล้ว อืมโอเค
อ่ะให้ผู้ชายชนะก็ได้ไม่มีใครส่งให้เลย
เออ
ยอมแพ้แล้ว
ให้ฝัชนะนั่นแหละครับดีแล้วน่ารักมากเออส่งมาอีกครับส่งมาอีกเลย ส่งมาอีกเลยส่งมาอีกเลย
ไม่มีใครรักฉันเลย
อืม มาครับขออีกสักหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคะแนน สองนาทีสุดท้ายครับ ทำไมมันค้างมันก็ไม่ค้างนะ คะแนนคูณสองนะครับตอนนี้นะครับแต้มคะแนนคูณสองนะครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะใครส่งให้ขอให้ร่ำให้รวย
อืม เออขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับใครส่งให้นะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ใครไม่ส่งจะจดรายชื่อไว้ทุกคน
เออ
แล้วมาช่องนี้ฉันจะบล็อกให้หมดเดี๋ยวฉันดูก่อนเดี๋ยวฉันดูก่อนว่าใครส่งใครส่งของขวัญมาให้ช่องนู้นเดี๋ยวฉันจะไปดูรายชื่อแล้วฉันจะแคปไว้
ใครส่งให้ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ เออ
เอาลงหลุมให้หมดเวลามาช่องนี้แม่ดงแม่แดง เจ๊จงเจ๊จุ้ยเอาลงหลุมให้หมด
เออ อีกห้าวินาที creator จะมีแต้มน้อยกว่านี่อุ้ย ทำไมอ่ะเธอเป็นอะไรอ่ะ
เอ้ยมันถูกแช่แข็งอ่ะ
เออทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทุกคนส่งมาครับพี่แพรรี่โดนแช่แข็งนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยมีคนถามว่าฟอร์ดใช้เน็ตอะไร
<laughs> ทุกคนมาแล้วหนึ่งบ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้น
เอ้ย
ทุกคนทุกคนคะแนนห่างไม่เยอะ
ถูกแช่แข็งไปแล้ว
คะแนนห่างไม่เยอะค่ะขอของขวัญหน่อย
อืม เขาถามว่าฟอร์ดใช้เน็ตอะไรสะดุดมาก
เออแล้วมันอะไรมันขึ้นช่องชั้นอย่างนี้ล่ะ
นั่นแหละทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าให้อยู่ในที่สงบสงบ
ทุกคนมันคืออะไรขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะอืม
จิตใจ จิตใจจะได้เย็นๆครับสงบสงบอะไรเงี้ย
ฉันเป็นคนอารมณ์เย็นค่ะจะไม่เคยอารมณ์ร้อน เป็นคนพูดเพราะใจดีและอารมณ์เย็น
ต่อผมพูดในแบบ คาดคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นไงเขาก็เลยแบบเออส่งน้ำแข็งให้อะไรเงี้ย
ถ้าฉันวีนใครก็แสดงว่าต้องคนนั้นต้องมีซัมติงบางอย่างฉันถึงวีน
พิตะหนึ่ง
แต่มันทำงานนะวันนี้มันใช่มันไปซื้อคงซื้อของอยู่อืม
เออ
อุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยทุกคนสิบเจ็ดนาที
เออ นะครับ
ทุกคนขออีกหนึ่งอันเร็ว
ทุกคนส่งมาอีกเร็วอย่าให้หวัดแพ้
ทุกคนขอมืออุ้มหัวใจมืออุ้มหัวใจมืออุ้มหัวใจเร็ว
ทุกคน มา
เร็วทุกคนอ๋อแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอ้ยเอาแพ้ โดนแช่แข็งนะครับ โดนแช่แข็งแล้วแพ้ละจบ
ฉัน ฉันชนะหล่อนฉันชนะหล่อนจ้ะ
ฟอร์ดรู้ว่าฟอร์ดเป็นคนแพ้ไง
เออ
เป็นคนแพ้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
น่าสงสารนะทำไมอย่างนี้ล่ะ
เออ
ใครทำกับแฟนฉันแบบนี้ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับฟอร์ดแพ้พี่แพรรี่อุ้ยขอบคุณครับ
เออ
ฟอร์ดแพ้พี่แพรรี่ได้อยู่ไม่แต่แพ้คนอื่นไม่ได้เลยแพ้คนของเธอไม่ได้
เออปากหวานนะ
เออ
พูดดีนะ
เออหวานไหมล่ะ พี่ว่าหวานไหมล่ะ
ไม่หวานเลยปากเหม็นมาก
เออเห็นไหมล่ะมีคนบอกเลยน้องฟอร์ดน่ารักมากค่ะเห็นไหมล่ะ
อิจฉาสิพวกไม่มีแฟน
อืมล่าสุดฟอร์ดเห็นเพิ่งเห็นคลิปพี่สตังค์
ทำไม เดี๋ยวไปถือสานางนางอย่างนั้นแหละนางเมา
เออ ไอฟอร์ดอะมันอะกลับมาง้อแพรรี่
อืม อืม
เออน่ารักดี แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวก็จะลงแล้วเหมือนกันจะไปชาร์จแบตไว้เพราะเดี๋ยวจะมานั่งขายปลา
อ๋อโอเคครับบ๊ายบาย
จบจบ จบจบ
เจอกันครับ
จุ๊บแฟนก่อน จุ๊บก่อน โอเค เออเออเออ แค่นี้นะ
บ๊ายบาย
โอเคอย่าไปดึกนะ
ไปแล้วครับทุกคน ยีไปตรงนี้เอง
โอเค
สนามบอล
เดี๋ยวบาย